สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ได้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขติดบนอาจารย์แก่งคอยค่ะ เลขติดบนอาจารย์แก่งคอยนี่เดินดีนะค่ะ เดินดีค่ะ งวดว่างหันได้ศูนย์สี่หกกอดข้อกันมากก็คือสี่หกค่ะ แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่างวดนี้คือนานปล่อยแท้ ค่ะ เอาอาจารย์เพิ่นก็พร้อมแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์แก่งคอยขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ งวดว่าหันจังได้มากอดข้อกันเนาะค่ะท่านผู้ชมปกติเลขอาจารย์นี่ ติดบนนี่ มันมักสิลงล่างค่ะ มักจะลงล่างงวดว่าหันนี่อยู่บนค่ะ กอดข้อกันพร้อมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์แก่งคอยขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อันงวดนี้คือด้านมากเลยอาจารย์
งวดนี้มันยัง สับสนอยู่ในดงเลขอยู่
อันแต่ว่าอันประกบคู่เฮาบ่ทันได้ค่อยเข้าแต่ว่ามันเลขติดบนสามตัวมันเข้าเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะหลักหน่วยเฮาหลุดเนาะอาจารย์
แม่นครับ
หลักหน่วยเฮาหลุดค่ะ แต่ว่า สามตัวมาหนึ่งตัวมันกอดข้อกันมาค่ะ เลขล่างเฮาเป็นจังไดค่ะซุมื้อนี่
ยังบ่เข้าเลยครับมัน
โอ้ยัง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 บ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ เอาให้มันเข้าทางก่อนเด้ออาจารย์
<laughs>
ค่ะ มาค่ะอาจารย์เลขติดบนเฮาค่ะ ที่ว่ามีสามตัวค่ะ
วันนี้ได้แปดสองสี่ครับ
แปดสองสี่อันนี้เป็นเลข เด่นบนแล้วค่ะท่านผู้ชม เด่นบนค่ะ แต่ว่าอาจารย์มันมักจะลงลางน้ำเนาะอาจารย์งวดว่าหันนี่
แม่น
มันบ่ลงเลยค่ะ
แม่นครับแม่น
งวดว่าหันบ่ลงลางค่ะงวดนี้บ่แน่ที่อาจารย์เนาะ
ครับ
งวดนี้บ่แน่ค่ะท่านผู้ชม ไปลางไปบนเลขตัวนี้ ประกบคู่แน่อาจารย์บานนี้
เอาหลักหลักหน่วยกัน
หลักหน่วย
สี่ห้าแปดศูนย์
หลักหน่วยสี่ห้าแปดศูนย์
ครับ
ประกบคู่บันอาจารย์
เจ็ดแปดเจ็ดสี่
เจ็ดแปด เจ็ดสี่
เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมสี่คู่เนาะอาจารย์
แม่นครับแม่น
มักคู่ใดค่ะอาจารย์
มักเจ็ดสี่ครับ
มักเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชม เจ็ดสี่ ค่ะ เลขลางยังบ่ทันได้นิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขลางแต่ก่อนเดินดีเนาะอาจารย์ ค่ะ
มันเดินเป็นบางช่วงครับ
เอิ้นใส่มาหนึ่งกลับขึ้นมาแน่อาจารย์
<laughs>
ช่วงนี้เลขเป็นจั่งใดบุเนาะอาจารย์
แม่นครับแม่น
เกือบทุกอาจารย์ อันที่ว่าประกบที่ว่าเข้าอั่นเอ่อก็คือก็หลุดเนาะอาจารย์
ครับ
แต่ก่อนเข้าดีค่ะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี เกาะติดก็ได้เบิ่งผลงานแต่ละอาจารย์อยู่ค่ะ มาหลังจากอันสัญจรมานี่เนาะอาจารย์
มันไปทุกทีปใช่ไหม
อืม หรือว่าเพิ่นสิให้เราเข้าพรรษาจั่งค่อยสิ อันได้เฮฮึอาจารย์
เข้าพรรษาก่อน
<laughs> เข้าพรรษาก็ใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาอาจารย์บัดนี้ อันน้ำเชียก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาช้าแต่ชัวร์เนาะ
ครับผม
เท่าเฮาคิดว่ามันจะไปล่างเด้บ่คั่น
อยู่บนเลยบาด
อืมหลักหน่วยหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่สถิติที่น้ำเชี่ยลงกับอาจารย์ค่ะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนามาเนาะ
ครับ
อันนี้ลงจริงนะคะบ่ได้บ่ได้เขียนย้อนหลังมาลงจริง เขางวดใดน้ำเชี่ยก็จะมาเขียนหลุดก็คือว่าหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นเลขบนที่ค่ะท่านผู้ชมนี่ เป็นเลขบน นี่ค่ะ เขางวดนี้ได้แปดสองสี่ค่ะ งวดนี้ได้แปดสองสี่แต่ว่าเพิ่นไปลางดีดีที่ค่ะท่านผู้ชมนี่น้ำเชี่ยบ่ได้เขียนเลขลางนำเนาะ
แม่น
ค่ะ ไปลางนำดีค่ะงวดนี้บ่แน่เดิค่ะแปดสองสี่อาจจะไปอยู่ลางก็มี อาจจะไปอยู่ลางก็มีนี่ค่ะอ๋อเป็น เอฟ ซี เพิ่นจะไล่ตา เด่นบนที่ เอฟ ซี รอคอยก็คือตัวนี้แปดสองสี่หลักหน่วยสี่ห้าแปดศูนย์สองตัวบนเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เน้นเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ อาจารย์แก่งคอยแปดนี่ถ้าเสียอาจารย์ถ้าเสียปู่ศรีสะเกษเนาะเถา
แม่น
บ่เกิดบนล่างแล้วดิค่ะ
บ่เกิดแล้ว
ค่ะ ตามสถิติเพิ่นนะค่ะแปดนี่บ่มีทั้งบนทั้งล่างแล้ว ไปได้ก็คือหลักร้อย
ครับ
เหลือสองกับสี่ค่ะสองกับสี่ต้องเกิดบ่บนกับล่างค่ะบ่บนกับล่างเนาะ
แม่น
นี่ค่ะ ของอาจารย์ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะค่ะ คลิปต่อไปอาจารย์สมชายเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์สมชาย
ค่ะ เอาก่อนจะไปเบิ่งอาจารย์สมชายเด้อค่ะ เพราะว่าอาจารย์สมชายเพิ่นเขาเลขวิ่งสองงวดแล้ว งวดที่ออกศูนย์หกเพิ่นให้วิ่งหกงวดที่ออกเอ่อเก้าหนึ่งเพิ่นให้วิ่งเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะให้ เอฟ ซี เบิ่งเป็นข่าวดีนะค่ะ เป็นข่าวดี น้ำเชี่ยเห็นเพิ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม
ที่เพิ่นมาคอมเมนต์
แมนนี่ค่ะท่านผู้ชมพ่อเห็นบ่ปาดคนกดไลค์เพิ่นตรงร้อยห้าสิบพุ่นน่ะบ้านนี้ไปคอมเมนต์แปดสิบพุ่นเท่า
ครับ
อยู่ของพอดวงเฮงนี่ค่ะ ที่เพิ่นบอก เอฟ ซี ว่าซื้อตัวเดียวอือหกสี่
งวดที่แล้ว เราบอกหกสี่ตัวเดียวเพิ่นโทรมาหาน้ำเชี่ยแล้วเด้อครับผม
โอ้ยข่าวดีคักเนาะ
ข่าวดีดีครับ
ค่ะข่าวดีหลีหลังจากไปวัดคำชะโนดมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เดินสายออกทำบุญแน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขสุยปิดสุยแปดอยู่ค่ะก็จังงันทีมงานแปดหนึ่งเพิ่นแม่เฒ่า
แม่น
โอ
แต้มเดีย้ว
ยแต้มเดียวค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เพิ่นก็บ่เว้าหลายอาจารย์แก่งคอยค่ะ เลขติดบนสองสี่แปดงวดนี้ระวังลงลางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ก็ได้เห็นสถิติแล้วเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะน้ำเชียกับเก่ามาเชียกะขายครีมค่ะเอาสำหรับแม่
ครับ
เอฟ ซี อ่าหรือว่าเอื้อยอ้ายใส่หมดเนาะค่ะท่านผู้ชมทั้งผู้ชายแม่หญิงค่ะถ้าสนใจครีมสบู่และแป้งตลับค่ะนี่ค่ะเซตนี้ค่ะทักไลน์มาได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับ
ค่ะสบู่นี้เฮ็ดให้หน้าเฮาใสขึ้นเด้อค่ะ
ครับ
หน้าใสขึ้นฝ้าจางออกเด้อค่ะฝ้าจางค่ะกากระจางออกอย่าไปถูหลายรอบเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าไปล้างหลายรอบค่ะค่อยๆเฮ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมันกระจางออกไปน้ำเชี่ยกะเฮ็ดมาห้าเดือนแล้วค่ะผู้ลางคนเพิ่นได้ไป สามสี่รอบแล้วบัดนี้
โอ้บ่ได้นะครับผมครับ
สามสี่รอบอาศัยน้ำเชี่ยคือว่าขาวดีคักแท้ถ้าเบิ่งกระดาษสบู่ถ้าแสบถ้าคันก็ให้หยุดใส่เนาะ
ครับผม
ค่ะหยุดใส่ค่ะท่านผู้ชมหลังจากเขาล้างสบู่เสร็จแล้วค่ะก็ต่อด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเซรั่มลดรอยเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมรอยเหี่ยวแล้วก็ชะลอความแก่เนาะ <laughs> ชะลอความเหี่ยวพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะนุ่มดีมากค่ะนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเซรั่มค่ะซึมง่ายค่ะหัวกระแตะท่านได้ลูบอยู่ค่ะท่านผู้ชมซึมแล้วหน้านุ่มมากเลยค่ะ
ชะลอ ครับ แม่น
นุ่มมาก ค่ะสำหรับน้ำเชี่ยมีมีฝาเนาะค่ะมีฝา ค่ะกระจางออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่หนวดตะกี้นี่สิหลายค่ะอยู่ใต้ข้างนี่ก็อยากอายเนาะค่ะถ้ามีหนวดเดี๋ยวนี้น้ำเชี่ยก็ จะประมาณว่าเหลือแต่เลาะหน้าผากสำหรับฝา ค่ะเพราะว่าอันก็อยู่กับน้ำเชี่ยมา อูกับน้ำใช่ก็
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบปีพุ่นค่ะหัวก็ใส่ได้หาเดือนค่ะหัวก็เจอค่ะ
ครับ แม่น
ก็จะค่อยจางออกแต่ว่าเฮ็ดให้หน้าซ้อหน้าใสนี่น้ำเชี่ยก็พอใจคักแล้วค่ะ
แม่นครับผม
โดยเฉพาะเก่ามาเชี่ยหัวก็มาใส่สิเข้าสองเดือนแล้วค่ะจะเข้าสองเดือนแล้ว เอ่อหน้าเพิ่นเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชมนำมื้อนี้ เกลี้ยงออกเพราะว่าเพิ่นบ่มีฝ้าแต่ว่าเพิ่นค้ำ
แม่นก็คือเห็นความแตกต่างเลยครับผมความแตกต่างเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
ทดลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะท่านผู้ชมขายดีอันดับหนึ่งแพ็คคู่เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้า เอ่อ รวมแล้วก็อยากให้เอาแป้งตลับนำเนาะ
แม่น
ค่ะแป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะ นี่ล่ะค่ะหลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา ต่อมานี่ก็ เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ บำรุงผิว
ค่ะบำรุงผิวค่ะ
น้ำหอมแม่นครับ
เนื้อเจลเนาะค่ะเนื้อเจลที่น้ำเชี่ยเอาให้
แม่น
เอฟ ซี เบิ่งค่ะท่าล้างมือค่ะหอมหอมค่ะท่าน้ำข้อก็หอมค่ะท่านผู้ชม
แม่น เป็นน้ำหอมในตัวแล้วครับผม
ค่ะเอา สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ